สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูแร็คหลังของ CFMoto หกห้าศูนย์ MT นะครับ จะเป็นแร็คหลังงานตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นแร็คหลัง สำหรับติดกล่องนะครับ ถ้าเอาไปติดปี๊บจะไม่แนะนำนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปติด กล่อง แล้วก็บรรจุสัมภาระไม่หนักมากนะครับ ถ้าเป็นเอาไปติดปี๊บแนะนำเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ งานจะเป็นทำสีดำมาให้นะครับ เหล็กค่อนข้างจะ ไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปใส่สัมภาระไม่เยอะมากนะครับ หรือเอาไป บรรทุกสัมภาระนะครับ ใช้เชือกรัดนะครับ ลองมาดูงานใกล้ ๆ กันนะครับ จะมาพร้อมอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับ ก็จะมีชุดน็อตนะครับ ชุดน็อตมาให้ สี่ ตัว แล้วก็ชุดบูทนะครับ เป็นตัวรอง ตัว แร็คนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ